ร้านแนะนำร้านที่สี่นะคะ ร้านป่อเปี๊ยะทอดค่ะ อยู่ที่ถนนราษฎรยินดีซอยหนึ่ง ร้านนี้เปิดมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
โอ้โหเร็วมาก
เร็วไปหมดแล้วสมัยนี้
ขายมาสี่สิบปีแล้ว
เออ
อร่อยมากทุกคน
อร่อยเหรอคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจนแบบยังไม่ถึงบ้านก็หมดแล้ว
เอาเท่าไหร่จ๊ะ